โอเค โอเค เอาละฮะ เดี๋ยวดูเรื่องของหน้าไม้นะครับ จริงๆว่าจะบอกว่า หลายๆท่านนะครับ มีปัญหาตีไม้ยาวนะครับหรือ driver นะครับ มัน fade ออกขวาแบบนี้ใช่ไหม เดี๋ยวให้มาดูเรื่องของให้เราเข้าใจ วงสวิงของเราก่อนนะครับว่าณ ช่วงเวลาที่ไม้กอล์ฟมันเคลื่อนที่นะครับ หน้าไม้มันเคลื่อนที่แบบไหนนะครับ ในตอนที่เราเหวี่ยงไดรเวอร์นะครับ เดี๋ยวหวายให้ดูอย่างนี้ก่อน เพื่อไม่เป็นการงง ให้ดูยืนตรงๆหวายจะยืนตรงๆให้ทุกคนดู นะครับ ยืนตรงๆก่อนยังไม่พับตัวลงไปเหมือน set up นะ ยืนตรงๆก่อน เสร็จปุ๊บ ถ้าหวายหมุน ตัวมาทางขวา พาไม้กอล์ฟมาทางขวาแบบนี้นะครับ จะเห็นว่าหน้าไม้ก็จะเคลื่อนที่ไม่ตรงเป้าหมายแล้วใช่ไหม เพราะว่าไม้กอล์ฟเราไม่ได้เคลื่อนที่เป็นเส้นตรงตลอดเวลาแบบนั้นนะครับ พอกลับมาตรงกลางกึ่งกลางเหมือนหน้าไม้จะตรงเป้าถูกต้องนะครับ เสร็จพอมันเคลื่อนที่ไปทางฝั่งซ้ายต่อครับ หน้าไม้เริ่มวนไปทางไหนครับทุกคน เริ่มวนไปทางซ้ายแบบนี้นะครับ สิ่งที่ต้องระวังมากๆในการตีไม้ยาวหรือจริงๆก็อาจจะทุกไม้นะครับ คือการพยายามดันหน้าไม้ให้ตรงกับเป้าหมายแบบนี้มากเกินไปครับ จริงๆแล้วในเครื่องที่เรา Launch Monitor ที่เราอ่านค่าไม้กอล์ฟกันนะครับ เราจะอ่านบริเวณโซนที่เรา Impact ปั้งตรงนี้เนาะนะครับ ปึ้งตรงนี้เสร็จปุ๊บไม้กอล์ฟเคลื่อนที่ไปเราจะเห็นว่าหน้าไม้เริ่มเป็นไงครับ เริ่มวนตามเส้นทางของวงสวิงของเราเนี่ย เดี๋ยวไว้ทำให้ช้าๆนะ ปึ้งปึ้งปึ้งอ้าวตรงนี้ตรงไหมตรงไม่ตรง เสร็จปุ๊บเริ่มวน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 ซ้ายนะครับ สิ่งที่ต้องระวังมากๆในการตีไดรเวอร์หรือไม้ยาวๆนะ คือการพยายามจะทำให้หน้าไม้เนี่ย ตรง อย่างเงี้ย นานมากจนเกินไป นั่นคืออย่างที่หนึ่งเลยที่เจอบ่อย นะครับ เคสที่หนึ่งที่เจอบ่อย เดี๋ยวจะเล่าหลายเคสเลยว่า เฮ้ย ลูกกอล์ฟออกขวามีอะไรบ้าง เพราะแน่นอนหวายว่า 70-80% ของนักกอล์ฟคือตีไดรเวอร์ fade ออกขวานะครับ เดี๋ยวต้องให้เข้าใจทักษะตรงนี้ก่อน เหมือนหวายยืนหันข้างเมื่อกี้ยืนตรงแบบนี้เลย ตอนเนี้ยหน้าไม้จะตรงไปตามเป้าหมายที่เราเล็งถูกไหมครับ พอไม้กอล์ฟเคลื่อนที่มาทางขวา เราจะเห็นว่าหน้าไม้ไปไหนครับ หน้าไม้มันก็จะชี้ออกขวาแล้วนะ พอเราขึ้นไม้ขากลับลงมา ปึ้ง พอเป็นวงกลม เราพยายามให้ตอนโดนปั้งตรงเป้าที่สุด หลังจากตรงเป้าการเคลื่อนที่ตรงนี้ ปึ้ง ให้เข้าใจต่อว่าไม้กอล์ฟจะเคลื่อนที่ เหมือนหน้าไม้ไปทางซ้ายของเป้าหมายแล้วเห็นไหม เห็นหน้าไม้ไหมครับ ตอนนี้หน้าไม้ตรงเป้านะ พอไหวเริ่มเคลื่อนที่ไม้กอล์ฟผ่านปึ้ง หน้าไม้ก็จะวนไปตามเส้นทางของมันทางซ้ายตามลักษณะโดยธรรมชาติ เนื่องจากเราไม่ได้แกว่งไม้กอล์ฟเป็นเส้นตรงแบบนี้ ไม้กอล์ฟเลยจะไม่ได้ตรงเข้าหาเป้าตลอดเวลานะครับณช่วงเวลาที่เราพยายามลงมา ปึ้งโดนเสร็จ ให้เข้าใจว่าไม้กอล์ฟเคลื่อนที่รอบตัวเราหน้าไม้มันก็จะหมุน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 ตามของมันโดยธรรมชาติแล้ว อันนี้เล่าในเคสที่ธรรมชาติก่อนนะ คราวนี้หลายคนครับถามว่าแล้วทำไมพี่ถึงต้องรู้สึกปิดหน้าไม้ทำไมพี่ต้องปิดหน้าไม้ไม่งั้นลูกกอล์ฟออกขวา นั่นแสดงว่าเมื่อไม้กอล์ฟเคลื่อนที่แล้ว หน้าไม้มีการเปิดออกจากเป้าระหว่างทางก่อนมาโดนลูกกอล์ฟทำให้เรารู้สึกว่าเราจะต้องปิดหน้าไม้ถามว่าผิดไหมถ้าจะต้องรู้สึกปิดหน้าไม้เข้าหา เหมือนปิดหน้าไม้ไปทางซ้ายเข้าหาแล้วทำให้ลูกกอล์ฟรู้สึกตรงไม่ผิดครับ คุณรู้สึกยังไงก็ได้ให้ลูกกอล์ฟคุณตรงอ่ะมันเป็นรับได้หมด แต่ทีนี้เรื่องคุยความรู้สึกกับความเป็นจริง เราต้องแยก2โซนนี้ออกจากกัน แต่ละคนจะรู้สึกยังไงได้ตามสะดวกเลยครับ ขอให้ผลงานของเราออกมารับได้ เป็นใช้ได้ครับ แต่ถามว่าอย่างที่หวายบอกว่าถ้าเราขึ้นไม้รักษาทำให้หน้าไม้เนี่ยตรงเป้าได้นานได้ตลอดเวลามากที่สุด factor จริงๆแล้วตอนเข้าปะทะเรายังต้องปิดอีกไหมฮะ คิดแบบตรงไปตรงมาเลย ถ้าหน้าไม้มันไม่ได้เปิดออกในระหว่างทางที่มันเคลื่อนที่ตอนมันกลับเข้ามาเราก็ไม่ต้องปิดมันสิ ถูกไหมโอเคไม่เป็นไรที่พูดเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายในการที่รักษาหน้าไม้ ค่อนข้างดีตลอดเวลาจนกลับมาโดนลูกกอล์ฟ นะครับแต่คราวนี้ โซนแรกแบบที่บอก ให้เข้าใจก่อนว่าหน้าไม้ไม่ได้ตรงเข้าหาเป้าตลอดเวลาขนาดนั้น ไม้กอล์ฟเคลื่อนที่ เป็นวงกลมไปทางซ้ายแบบนี้ หน้าไม้มันก็จะต้องเลี้ยวตามไปทางซ้ายแบบนี้ อ้าวแล้วถ้ามากกว่าล่ะ ปึ้งจะเห็นว่าอย่างนี้เกิดการหมุนหน้าไม้แล้ว คราวนี้ก็มาดูทักษะการ บังคับหน้าไม้จะเห็นว่าถ้าหวายจับไม้ ชี้เข้าหาทุกคนตรงๆแบบนี้ แบบนี้คือหน้าไม้ตรงใช่ไหมครับ แบบนี้คือหน้าไม้ตรงนะ ถ้าหวายหมุนหน้าไม้อย่างนี้ สรีระเปลี่ยนแขนซ้ายเปลี่ยนตำแหน่งแขนขวาเปลี่ยนตำแหน่งหน้าไม้เปลี่ยนที่หน้าไม้เปิดออกขวาไปจากเป้า กลับมาตรงใหม่ แล้วถ้าหวายหมุนหน้าไม้ไปทางซ้ายแบบนี้ นะหน้าไม้คว่ำไปทางซ้ายนะ แขนซ้ายเปลี่ยนที่แขนขวาเปลี่ยนที่ก้านเปลี่ยนองศาหน้าไม้ก็เปลี่ยนองศาเห็นไหม เมื่อก้านถูกบิดเมื่อเราบิดก้านหน้าไม้เปลี่ยนหน้าไม้เปลี่ยนหน้าไม้เปลี่ยนแน่นอนคราวนี้คนดูอยู่ในไลฟ์เนี่ยไม่รู้กี่คนคราวนี้เราจะต้องเอาไป ประจวบบวกลบกับ ผลลัพธ์ กับวง Swing ของคุณเองว่ามันเกิดอะไรขึ้นแน่นอนว่าถ้าเมื่อเราแกว่งและเรารักษาก้านไม่ให้หมุนไปหมุนมา เคลื่อนที่เข้าหาลูก ลูกกอล์ฟจะมีโอกาสตรงสูงกว่านะครับแต่ถามว่านักกอล์ฟที่ขึ้นไปบิดขวาลงมาบิดซ้าย และตอนโดนลูกปะตรงกันหน้าไม้ตรงพอดี ปึ้ง ลูกกอล์ฟตรงได้ไหมก็ตรงได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็นึกตามภาพเลยเมื่อเปิดเข้าปิดออก คนนี้ก็ต้องอาศัยความชำนาญหรือลุ้นเอาแต่ละวันว่าวันไหนจะจับจังหวะตรงนี้ได้พอดีหรือไม่พอดีก็แล้วแต่ แต่ขั้นต่อไปของการเปิดปิดเปิดปิดก็คือการพยายามรักษาการ ให้ตรงให้ได้ตลอดเวลานะครับให้มากที่สุดใช้คำว่ามากที่สุดแล้วกันให้ตรงได้มากที่สุดความสม่ำเสมอในแต่ละวันก็จะเกิดได้บ่อยหน่อยนะครับเกิดได้บ่อยหน่อยอ้าวทีนี้ ทำยังไงแบบที่หวายบอกว่าหากคุณรู้สึกว่าคุณจะต้องปิดหน้าไม้เพื่อเข้าดังนั้น factor จริงๆที่จะหนีกันไม่ได้ก็แสดงว่านะตอนขึ้นหรือตอนเริ่มลงเนี่ยเรามีหน้าไม้ที่เปิด นะครับคุณเลยต้องรู้สึกปิดก็ไม่เป็นไรนะก็อาจจะต้องฝึกก่อนว่าคราวนี้ทักษะฝึกยังไงหน้าไม้ก็บังคับโดยการขยับหน้าไม้ขยับหน้าไม้นี่ขยับหน้าไม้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 นะครับ ก็ต้องเริ่มเอาในลำดับต้นนะ ก็เอาลำดับของการฝึกขยับหน้าไม้แบบนี้เข้าหาลูกกอล์ฟมาใช้ก่อนได้เลยครับมาใช้ก่อนได้เลยนะครับแล้วพอเริ่มทำได้คล่องขึ้นค่อยมาเริ่มเรียนรู้ว่าเฮ้ยถ้าฉันไม่อยากหมุนไปหมุนมาให้หน้าไม้มันค่อนข้างดีตลอดเวลาทำยังไงก็เป็น step ต่อไปนะครับโอเคเพราะแน่นอนว่าลูกกอล์ฟที่มัน fade ออกขวาโอเคมันมีหลายปัจจัยที่ทำให้ลูกกอล์ฟออกขวานะแต่ว่าแน่ๆเลยคือหน้าไม้เราเปิดมากกว่าแนว นะครับลูกกอล์ฟมันถึงหมุนเป็นไซก้อย fade ออกขวาคราวนี้สิ่งที่หวายจะทำครับให้ทุกคนลองเรียนรู้ไปพร้อมกันนะหวายอธิบายให้มันแบบบ้านๆนะและดูเข้าใจง่ายที่สุดในลำดับเข้าหาลูกกอล์ฟนะครับ ถ้าเกิดส่วนคอไม้นะครับบริเวณที่ก้านเสียบลงไป ถึงลูกกอล์ฟก่อน ถึงลูกกอล์ฟก่อนเดี๋ยวทำด้านข้างให้ดูก่อนนะ หมายความว่าหน้าไม้คอไม้เนี่ยนะครับ ถึงลูกกอล์ฟก่อนนำเข้าหาลูกกอล์ฟก่อนหน้าไม้จะไปทางไหนครับ ทุกคนจะเห็นเหมือนกันว่าหน้าไม้ออกขวานะครับคราวนี้ส่วนปลายถ้าเกิดเราบังคับส่วนปลาย เข้าหาลูกกอล์ฟก่อนมากๆครับ ปลายโดนลูกกอล์ฟก่อนมากๆเราจะเห็นว่าหน้าไม้ ปิดไปทางซ้ายทีนี้แหละมีการบ้านในการฝึกซ้อมของแต่ละคนแล้วว่าทำยังไงความรู้สึกแบบไหนของเราซึ่งแต่ละคนมันรู้สึกไม่เหมือนกันนะว่าจะเน้นเรื่องนี้เสมอนี่คือปัญหาของการสอน กอล์ฟด้วยความรู้สึกมันถึงไม่สามารถเอาความรู้สึกของฉันไปใส่ความรู้สึกของเธอได้ 100% เพราะเราไม่ได้เหมือนกันขนาดนั้นนะครับการบ้านคือถ้าหวายวางหน้าไม้แบบนี้เห็นไหมครับไม้หน้าไม้หวายจะพิงเข้ากับก้านกับกริปเนี่ยครับทั้งหมดถูกไหมก็คือหน้าไม้มันตรงเข้าหาเป้า ถ้าเกิดตอน downswing ลงมาพูดตอนโดนเลย ปึ้ง กลายเป็นว่าส่วนคอไม้ เข้าหาเส้นชัยหรือผ่านลูกกอล์ฟก่อนมาโดน grip ก่อนเนี่ยและส่วนปลายไม้มันยังไม่ถึงลูกเลยเนี่ยแสดงว่าหน้าไม้ไปทางไหนครับทุกคน หน้าไม้ไปทางขวาใช่ไหมครับพอรื้อขึ้นเสร็จบางคนตีรวบซ้ายเปี้ยง ส่วนไหนถึงเป้าก่อนส่วนไหนถึงเส้นชัยก่อนถึง grip ก่อน ปลายก็เป็นหน้าไม้ปิดไปทางซ้ายนะครับ นี่แหละที่เราจะต้องมาฝึกกันคือเข้าหาบริเวณตรงนี้ปั้งณเสี้ยววินาทีตรงนี้ให้หน้าไม้ดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้และหลังจากนี้เข้าใจว่ามันจะหมุนรอบแบบ part ที่1ที่หวายบอกเมื่อกี้แล้วสิ่งที่ต้องระวังวนกลับไปข้อที่1คือพยายามทำให้มันตรงอย่างนี้ตลอดเวลาไม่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 นะครับโอเคคราวนี้เราต้องจับความรู้สึกเดี๋ยวหวายจะลงมาเช็คปึ้งโอเคสรีระของหวายประมาณนี้ประมาณนี้แขนซ้ายประมาณนี้ประมาณนี้หน้าไม้ใช้ได้ถ้าแขนซ้ายไหวอยู่อย่างนี้เฮ้ยหน้าไม้เปิดเว้ยเฮ้ยโอ้โหถ้ามือขวาไหวขึ้นมาอยู่ข้างบนแบบนี้โอ้โห เฮ้ยตอนกลับลงมา ปลายไม้นำเลยหน้าไม้ปิดไว้ ค่อยๆสังเกตสรีระเอาของตัวเองดูนะครับถามว่าทำไมต้องพูดแบบนี้อีกก็เนื่องจากบอกแล้วเราไม่ได้เหมือนกัน 100% แน่นอนว่าจับกริปเรามันก็ไม่ได้เหมือนกันเป๊ะอยู่แล้วนะครับดังนั้นเราต้องเรียนรู้เรากับไม้นี่แหละเรากับไม้นี่เรียนรู้ว่าถ้าแขนไหวลงมาแบบนี้โอเค รูปมือประมาณนี้ หน้าไม้รับได้โอเค ลงมาปุ๊บเฮ้ยโอ้โหถ้าแขนซ้ายอยู่อย่างนี้ไม่ได้ ก็เรียนรู้เอาว่าตำแหน่งร่างกายของเราอยู่ประมาณไหนที่จะทำให้หน้าไม้ตรงที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับ โอเคไหนมีคอมเมนต์เกี่ยวกับ driver ไหมครับคราวนี้ก็ต้องทดลองครับ มีคอมเมนต์ไหมเนี่ย ไม่น่าจะมี Hi สวัสดีครับ โอเคทีนี้ว่าก็ทดลองดูครับ ว่า เป็นยังไงนะครับ คอยหาดูถ้าไม่ตรงก็คอยจูนเอานะครับไป1 2อึ๊บ อีกสักลูกหนึ่ง นะครับ โอเค เตรียมตัวไปอึ๊บ โอเค นะใครมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับ driver ลองถามดูได้นะครับ ช่วงนี้ driver ออกขวาจัดๆเลย นั่นแหละนั่นแหละไปเช็คร่างกายของเราได้เลยครับว่าตอนที่มันเข้าเนี่ยลำดับของร่างกายของเราเนี่ยมันเป็นยังไงนะ ทำไมมันถึงหน้าไม้เปิดออกขวานะถ้ามองจากภาพด้านข้างคนมองเข้ามาจะเห็นว่าคนตีออกขวามือเป็นยังไงนะหน้าไม้ถึงเป็นยังไงนะถ้ามองด้านหน้าหน้าไม้ออกขวาใช่ไหมเข้ามาปึ้งโอ้โหแสดงว่าลำดับตรงนี้ไม่ได้เลยแล้วเราทำไงอ่ะกลับ หน้าไม้ก็เปลี่ยนนะครับ สิ่งที่จะต้องเข้าใจมากๆเลยนะคือเรา ไม่ได้ควบคุมลูกกอล์ฟ ลูกกอล์ฟเป็นเหมือนผลลัพธ์เรากำลังควบคุมร่างกายของเรานั่นแหละเมื่อร่างกายเราเข้าแบบนี้ลูกกอล์ฟก็เป็นแบบนั้นเมื่อร่างกายเราเข้าแบบนี้ลูกกอล์ฟก็จะเป็นอีกแบบเมื่อร่างกายเราเข้าแบบนี้ลูกกอล์ฟก็จะเป็นอีกแบบนะครับดังนั้นเราน่าจะต้องทำงานกับร่างกายของเราเนี่ยให้มากๆถ้าร่างกายของเราอยู่ถูกตำแหน่งหน้าไม้ก็จะรับได้ลูกกอล์ฟก็จะรับได้นะครับโอเคอันนี้เรื่องทิศทางนะเดี๋ยวจะไปต่อให้ เรื่อง ฮึบ ปุ่มโอเค ฮึบไปหนึ่ง สอง โอเค นะครับวันนี้ก็เป็นเรื่องทิศทางของ driver นะใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับทิศทางของ driver ผมตีให้ความรู้สึกซ้ายพาเข้านี่ผิดไหมครับรู้สึกอะไรก็ได้พี่รู้สึกอะไรก็ได้ที่ทำให้ผลงานมันดีอย่าไปอิงกับความ คือผมจะบอกอย่างนี้ว่า ถ้าผลงานมันใช่อ่ะคุณรู้สึกอะไรมันผมว่ามันรับได้ นะครับ แน่ๆ นะครับสิ่งที่ต้องคิดให้จริงที่สุดนะคือเรารู้สึกอย่างไรแล้วทำให้วงสวิงแสดงออกมาได้ ใกล้เคียงที่สุดอันนั้นแหละ คือ feeling หรือความรู้สึกที่ในแต่ละคนจะต้องพยายามรักษาเอาไว้ในแต่ละช่วงเวลา นะครับแน่นอนแต่ถามว่า แล้วนักกอล์ฟกลุ่มไหนที่ ถึงพลาดทางเดิมซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆไม่สามารถ step up ไม่สามารถ step up ไปได้ ก็คือนักกอล์ฟกลุ่มที่ยืนอยู่บนความรู้สึกของตัวเอง เป็นหลักว่าฉันทำแล้วนะฉันทำแล้วแต่ factor จริงๆวิดีโอถ่ายออกมาดูกันจริงๆ ทำหรือเปล่าอันนั้นนะคือประเด็น นะครับถ้ารู้สึกว่าทำแล้วแต่ในวิดีโอถ่ายออกมาก็มันยังไม่มากพอพี่ก็ต้องรู้สึกเติมไปอีกในช่วงแรกๆครับ แน่นอนว่าจะยกตัวอย่างนี้เหมือนเราออกไปวิ่ง2กิโลเช้าวันแรกกับ2กิโลของเช้าวันที่30อะเรารู้สึกเหมือนกันไหมอะ ไม่มีทางวันแรก2กิโลโคตรลำบากเลย ทำไป30วัน2กิโลหมูไหมหมูเลย ดังนั้นความถนัดเราจะมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆนั่นคือความรู้สึกของเราแต่มันไม่ใช่ความเป็นจริงความเป็นจริงก็คือแม่ง2กิโลเท่าเดิม นะความจริงก็คือ2กิโลเท่าเดิมแต่เมื่อเราทำบ่อยๆทำบ่อยๆเก่งขึ้นเริ่มชำนาญขึ้นเริ่มชินขึ้นความรู้สึกก็เริ่มเปลี่ยนคราวนี้ก็ค่อยๆไป tuning กันใหม่คราวนี้เป็นยังไงพอ2โลสบายแล้ววิ่ง4โลไหมพอตี speed นี้แล้วสบาย เพิ่มความเร็วหน่อยไหมระยะได้เพิ่มขึ้นมันก็จะ step up ไปแบบเป็นขั้นเป็นตอนมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวพยายามจะไลฟ์ให้อยู่ในทิศทาง นะครับในสนามนี้ในสนามซ้อมกับ การออกรอบทำไมมันต่างกันมากโอเคเพราะมันไม่มีสถานะใดที่เหมือนกันเลย ไม่ใช่แค่ location รวมถึงตัวเรา ความคาดหวังที่เราอยู่ในสนามไดความสบายใจ ความสบายกาย ความปลอดภัย ความกดดัน ความไร้ซึ่งอุปสรรค ความที่ตัวเราก็ไม่มีอะไรเหมือนกันแล้วครับ ไม่มีอะไรเหมือนกันแล้วพอไปสนามจริงความกดดันของเรา ความอยากได้ของเรา ความคาดหวังของเรา รวมถึง location ตำแหน่งยืนทำเล สิ่งเร้ารอบกายนะครับ ไม่เหมือนกันอีก ดังนั้นผมถึงพยายามเน้นเสมอว่าอยู่ในสนามไดเนี่ย ไม่ต้องดูผลงานหรอกครับ ไม่ต้องดูผลงานเลย ดูว่าเราสามารถบังคับตัวเองได้แค่ไหน เช่นนักกอล์ฟที่ตีออกขวานะนักกอล์ฟที่ตีออกขวาปึ้งออกขวาไปเลย ในสนามซ้อมลูกต่อไปทำอะไรดีอะลูกต่อไปทำอะไรดี ลองซ้ายไหมเมื่อกี้หวายบอกว่าถ้าบังคับหน้าไม้อย่างนี้เข้าโอเคจะซ้ายงั้นลองซ้ายไหมอะลองซ้ายไหมอะลองซ้ายไหมเอ้ยโอ้โหเริ่มคราวนี้พอไปในสนามจริงเราเริ่มคุยกับตัวเองรู้เรื่องว่าอันไหนขวาอันไหนซ้าย สมมติออกรอบขวามาแล้ว4หลุม หลุม5ต้องเอาทักษะในสนามไดรฟ์เมื่อกี้มาลองใช้ดูเว้ยว่าวันนี้แม่งขวาหมดเลยเว้ยลูกกอล์ฟมีโอกาสเปลี่ยนทิศทางเริ่มเห็นมิติใหม่ๆในการออกรอบนี่แหละครับคือประเด็นที่เน้นมากๆเวลาอยู่ในสนามไดรฟ์แต่ถ้าในสนามไดรฟ์ครับเครื่องออกมาเราตีเปี้ยงเครื่องออกมาตีเปี้ยงเครื่องออกมาเราตีเปี้ยงเราแทบไม่ได้ฝึกอะไรกับทักษะการบังคับร่างกายเลยนอกจากความชำนาญในท่าเดิมนะฮะนอกจากความชำนาญในท่าเดิมนะครับถึงจะบอกว่ามันแทบไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นที่ตอนซ้อมคุณจะทำให้มันตรง40ลูกได้โดยที่ไม่รู้ชัดๆไม่รู้จริงๆว่าเราทำอะไรแต่การซ้อมไปทางซ้าย10ลูกไปทางขวา10ลูกทดลองตรง10ลูกได้มา5ไม่ตรง5อาจจะมีประโยชน์กว่าการที่คุณซ้อมแบบก่อนอันนี้ก็ได้ที่เราซ้อมก่อนอันนี้ก็ได้เพราะทำไมเราไปซ้ายแต่เรารู้สึกก็ฉันอยากให้ไปซ้ายมันไปซ้ายอะ happy ปะฉันอยากให้ไปขวามันไปขวา happy ปะลองให้ตรงนี้มันประมาณไหนวะใกล้เคียงกว่าแต่การที่ลูกกอล์ฟทุกวันนี้อยากให้ตรงแต่ออกขวาอยากให้ตรงออกขวาตรงไม่ได้ลูกนึงแต่ไม่รู้เลยว่าตรงเพราะอะไรอันนี้มันจะเป็นประเด็นที่ทำให้เราไปต่อลำบากนะครับ